ออกมาเท่าไหร่ เฮ้ย
แพงอยู่
เท่าไหร่แทงเนี่ย เถ้าแก่ขับเองนี่มันทนได้เนาะ
ค่าสดมันก็ ล้านห้า
อันนี้ล้านห้าบ่
ล้านห้า
ไอ้คันนั่นเลย
อันนั้นถ้าถ้าค่าสดล้านหกนะ
ล้านหก อันนี้ถูกกว่าบ่
มันมันคนละร้านครับ
อ๋อคนละร้าน
คนละร้าน
อันนี้มันเก่านอกด้วยเนาะ ล้านห้า สดงดเชื่อเบื่อทวง ดาวบ่ ดาวเท่าไหร่
ดาวสามสิบกว่า
สามแสน
สามแสนเจ็ด
แล้วแล้วผ่อนเดือนเท่าไหร่
เวลา สามสามสี่
สามหมื่นสี่
ประมาณครับ
ดาวเท่าไหร่นะ
อ่าสามสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดสามแสนเจ็ดผ่อนเดือนละสามหมื่นกว่า อุ้ยน่าซื้อเลยเนาะ กี่ปี
ผมเอาห้าปีอ่ะ
ห้าปี
ครับแต่แต่ถ้าคือ เราไปตัดดอกก็เราไปตัดต้นตัดดอกแกก็ลดให้
มันเป็นร้านไหน
เป็นร้านของเฮียบัญชา
อยู่กรุงเทพบ่
ของเฮียบัญชา
มีแต่มีแต่ตูดหม้อแบบนี้บ่
ครับมีแต่อย่างนี้เลย
มีแต่แบบนี้บ่ เวลามันงัดตอมัน มันกระดกไหม
ไม่เป็นไร
อันนี้มันอาร์มพิเศษด้วยเนาะ ยาวเลยเนาะ
อ้าวอ้าวปกติมันนะ
เอ๊ะปกติมันไม่ใช่แบบนี้เลยมันอ้วน อันนี้มันต่อยาวไป หรือปกติ
ปกตินะ
บ่
ครับแต่มันยาวมันยาว
เออ ว่ามันใหญ่ดินี่
มันใหญ่ดี
แล้วไอ้คันเล็กอ่ะ
มันเล็กจอนครับ
ขาย
ไม่ขาย
อ๋อไม่ขาย
เอาไว้สเปรย์ตัวนี้
<laughs> บ่
ไว้ช่วย
อ๋ออันนี้ทำชั่วโมงอันนั้นก็
หาช่วยทั้งงวดกัน
ขุด
เวลามันไม่มีงวดก็ให้มัน
อ๋อ มันมีสองไอ้แท็ก ห้าสิบเซนบ่
สามห้าสิบ ว่ามันมีแท็กใหญ่อยู่แต่ผมไม่เอาผมว่ามันน่าเกลียด
มันไม่มันไม่สมดุลกันเนาะ
เซนครับ
โอ้แปดสิบเซนแต่มันพูดถึงอ่ะแท็กใหญ่อ่ะมันก็ดีเด้
มันยืนยืนมันยืนดีอยู่แต่ว่ามันผมว่ามัน
เออมันยืนอ่ะอันนี้มันจมง่าย
เดินแข็งแข็งบ้านเรามันเสียข้อโซ่ มันไม่เรียบมันไม่ได้เดินตรงเหมือนในพวก
อืม
นครปฐมพวก
ถ้าแกขับเองนี่มันดีเด้ ทน <laughs>
ลดต้นทุนลดต้นทุน
เอเย็นช่ำด้วย
แบบเย็นอยู่
โอ้ สวยงามสวยงาม ล้านห้า โอ้น่าสนได้พูดถึงอ่ะ มีสองคันเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วเนาะ
แล้วก็เอา
แป๊บเดียวแหละงานเยอะเนาะ
แล้วก็มีเรื่อยๆครับมีเรื่อย
แถวบ้านเยอะเนาะ แล้วไอ้คันนั้นจ้างใครขับอยู่
ๆเออจะปั้นเองขึ้นเอง
มา อ๋อ
ปั้นเอง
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 โอ้แน่นอน ต้องปั้นเองแหละหายากคนขับอ่ะ อันนี้ล้านห้านั้นล้านหก อันไหนดีกว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อันไหนเร็วกว่า เท่าๆกันเลยเนาะ อยู่ที่คนขับแล้วเนาะ
ครับอยู่ที่คนขับ อันนี้มันผมชอบมันเครื่องเป็นเครื่องไดเรกไง มัน
เครื่องไดเรก อ๋อ
มันไม่ใช่เครื่องของมันเร็ว
ไม่ใช่เครื่อง common rail direct มันจะรักษาง่ายกว่าบ่
ครับมันดูแลง่าย
อืม คอม common rail อันนี้ไฟฟ้าหมดเลยบ่
ครับ ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ผมไม่
อ๋อไม่ได้ศึกษาอะไรไปเอามาเลยชอบ ไอ
ใช้แค่
ไอตัวเล็กก็ตูดหม้ออย่างเงี้ยเนาะ
ตัวเล็กกับตัวนี้แหละ
เออ
ตัว
ใช้ดีว่ะติดใจ โอ้ สวยเลยนี่ พูดถึงมันก็ไม่แพงอยู่อยู่อยู่โซนไหนนะมันอยู่ตรงไหนนะของกรุงเทพอะ
เอ่ออยู่ชาคลองเก้า
คลองเก้า แต่มันมีแต่แบบนี้
เป็นคนบ้านเราไปแกปล่อยง่าย
ปล่อยง่าย
รับแกเป็นคนบุรีรัมย์
อ๋อแกคนบุรีรัมย์บ่ เดี๋ยวว่างๆขอเบอร์หน่อยเด้อ
เดี๋ยวให้ ตอนนี้มีอยู่สามหนึ่งสาม เท่ากันเลย
สามหนึ่งสาม
ครับเท่ากันเลยแต่มันเป็นแท็กเจ็ดสิบเซนนั่นแหละ ไอ้เจ็ดสิบเซนเกี้ยยาง
สาม สามหนึ่งสามนี่สามหนึ่งสี่
ครับ
มันต่างกันตรงไหนอ่ะ
น้ำหนักเกินกันตันหนึ่ง
อ๋อน้ำหนักไอ้ไอ้ข้างหลังเป็นน้ำหนักบ่
ครับมีหนักกว่าตันหนึ่ง
อืม
ตรงนั้นเหมือนกันหมด
บ่เวลาเวลาเรางัดตองัดอะไรมันกระดกไหม
ไม่ไม่เห็นเป็นไรเลยตัวเล็กก็ไม่เห็นเป็นไร
เนาะ
ครับ
ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กใช้กระตูดหม้ออย่างงี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
แล้วพวกสายพวกอะไรมันถอดยากไหมทำแตก
ใช่ใช่มันจะ service ยากพวก
อ๋อ service ยาก
ใช่
อ๋อมัน
เวลามันเสียอย่างเดียว service ยาก
มันแคบเนาะ
ครับแค่
แต่ไอ้ไม่มีรั่วไม่มีซึมเนี่ยมันกี่กี่พันชั่วโมงนะซื้อมานี่
สี่พันสี่
สี่พันสี่ชั่วโมง แปลว่ารถไม่ไม่ช้ำนี่เนาะ
เนี่ยตัวสามหนึ่งสามเนี่ยพันเจ็ด
สามหนึ่งสามพันเจ็ดเครื่องล่ะ
ครับ มันเป็นสามหนึ่งสามตัวนั้นมันเป็นรู้สึกจะเป็นเครื่อง ไดเรกเหมือนกันนี่
ไดเรกเหมือนกัน โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยเว้ย แอร์ สวย อันนี้เอาแค่นี้ป่ะ
เอ๊ะลูกทอมบอกให้ไปช่วยอยู่
ใครไปช่วย
เนี่ยลูกทอมให้ไปเอานี่ให้ด้วย
อ๋อฝั่งนี้นะ
เนี่ยครับเนี่ย
อ๋อทำทางลงไปนะ เขาไม่เอาหรอบ่เขากลับบ้าน
ไม่รู้แกเห็นไหมแกตัดอยู่แค่นั้นเลย
<laughs> โอ้อันนี้อันนี้มันกี่คิวอ่ะ
อ่าห้าห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ดคิวละเท่าไหร่
สิบบาท
คิวละสิบบาท อันนี้คิวละสิบบาท <laughs> อีพูดเล่นป่ะ
จริง
โอ้ยคิวละสิบบาท ไม่มันดีอย่างคือว่ามันเอาออกไปขายข้างนอกได้ใช่ไหม
ครับมันก็
มันก็มันได้มันได้ตรงนี้แหล้วเนาะ
ขายได้ ครับแล้วก็ดึงจากล้อเข้ามาด้วย
เออดึงจากข้างนอกด้วย
ครับ
สมมติว่า อันนี้คิวละสิบบาทเอาจากข้างนอกมาอีก
ครับดึงจากข้างนอกสามสิบบาท
สามสิบบาท มันก็มันก็
เหลือแปดสิบก็
เออโอเคอยู่เนาะ ประมาณแปดสิบบาท โอ้โอเคอยู่สวยแต่ต้องใส่เยอะนิดนึงเนาะ สิบบาท อันนั้นก็สิบบาทหมดเลยป่ะพูดถึงอ่ะ
ครับ
เหมือนกันหมดแล้วเนาะ
กันหมดเลย
คิวละสิบบาท
ตัดก็ตัดเหมือนกันเลยตัดเหมือนกัน
อืม
พ่อมันแกบอกให้มาตัด
แล้วไอ้ที่เทข้างนอกใครหาให้อ่ะ
มีนายหน้าประจำของเขา
อ๋อในหน้าไปจำเรา
รวยอะไร
เราไปตะอวยตะยวย
ไปย้วยนั่น
อ๋อโยยงยย <laughs> ตะยวยคุ้มหมดเลยวะนี่ โอ้ตะยวยจบงานนี้ออกแค่
รู้สบายเลยนะ
เนาะ
ครับสบายเลย
สบายเลยคนเดียวเลยบ่
สิบบาทหนอ
เที่ยวละสิบบาท อันนี้ประมาณ สองสามพันเที่ยวอยู่ไหมสองสามพันเที่ยว
ไหนทั้งหมดเหรอ
ทั้งหมดเลย
โอ้ทั้งหมดนี่ พันเที่ยวละ
เฮ้ยไม่สองพันเป็น หลายพันเที่ยวแล้วเนาะเป็นหมื่นเที่ยวปะ
เป็นหมื่นนั่นแหละ
หมื่นแล้วเนาะ
ครับ
หมื่นกว่าเที่ยว
ตั้งเท่าไหร่อ่ะทั้งหมดมันสามแสนเจ็ดคิวอ่ะ
บ่
รวมทางนั้นด้วยมั้งสามแสนเจ็ด
อ๋อไอ้ฝั่งนี้ขุดบ่ จบตรงนี้เปิดน้ำลงมานี่เลย โอ้อยู่ยาวเลยครับ ทางโน้น เอารถกี่คันอย่างนี้เอามารถมากี่คัน
ยังไม่ได้นับเลยครับมาเรื่อยๆวันนี้ก็มาอีกสามสี่คัน
มาเรื่อย วันนี้นะ
ได้สิบกว่าคัน
โอเคครับโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ข้อมูลนี่ครับ โอ้แน่นอนครับเสียเลิศ สุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อคิวละสิบบาท แต่ว่า ก็ น่าทำครับเพราะว่าดิน ไปขายข้างนอกได้ ถ้า ดินเทใน เฉพาะตรงนี้ ไม่ได้สิบบาทนี่ ยี่สิบก็ไม่ได้ <laughs> ยี่สิบได้อยู่มันฝืดๆนิดนึง นี่ครับของซานนี่อ่ะ เรารู้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆ สำหรับ รถออกมาใหม่ๆครับต้องหางวด ส่งงวด ยังไงก็ต้องสู้ครับ ขอให้ปลอดภัย <laughs> ในการใช้งวดครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ